มีข่าวด่วนนะ มาทำการป้ายยากันรัวๆนะครับผมสำหรับแฟน PlayStation ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ Sony PlayStation ได้ทำการประกาศนะครับว่า PlayStation Plus นะครับ ได้ทำการลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทั้ง สาม tier เลยนะครับผมเอ่อ Extra Deluxe แล้วก็ Essential นะครับ ลดหมดเลยนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะที่ใครเล็งๆไว้นะครับ เท่าที่ลงแมวเห็นเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะว่าแบบซื้อเป็นการ์ดเนี่ยเขาลดหรือเปล่านะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าแบบเป็นการ์ดเขาไม่ลดนะ วิธีการง่ายๆนะครับผู้ชมก็ถ้าเกิดไม่ได้ใช้บัตรเครดิตนะครับ ก็แค่ไปซื้อเอ่อ พี เอส เอ็น card นะครับ ก็คือบัตรเติมเงินนะ แล้วก็เติมเงินเข้าไปใน PlayStation ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเป็นสมาชิก PlayStation Plus อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทำการต่ออายุนะ จะได้ลดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ถือว่าเป็นดีลที่ดีใช้ได้นะครับผม อีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือเขามีเกม PlayStation มาลดเยอะเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้ลุงแมวหวั่นไหวประมาณนึงเนี่ย คือตัว FIFA ยี่สิบสาม นะครับ เอ่อ FIFA ยี่สิบสาม เพราะว่าเขาเพิ่งอัพตัวอัปเดตบอลโลกมาใช่ไหม แล้วก็บอลโลกเนี่ยเตะในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะ ก็คิดอยู่นะครับ คิดอยู่ว่าถอยดีหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาเล่นไหมอ่ะ แต่ก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดซื้อตอนนี้มันก็น่าจะอินนะ เหมือนกับอยู่ในเทศกาลนะครับ แล้วก็ยังมีเกมอีกเยอะมากๆนะครับ พันห้าร้อย กว่ารายการลองไปดูกันได้ ถ้าเกิดใครจะซื้อลองคิดดีๆนะครับผม เพราะว่าบางเกมอ่ะมันจะมีให้ลองใน PlayStation Plus อยู่แล้วนะครับ บางอันเนี่ยเป็นลองเกม สอง ชั่วโมงนะครับ บางอันเป็นลองเกม ห้า ชั่วโมงนะ บางอันเนี่ยก็คือเล่นเกมเต็มได้เลยนะครับ บน PlayStation Plus นะ จริงๆ ถ้าเกิดเราคิดว่าเราอยากจะเล่นเกมนั้นนะครับ แต่ว่าเราไม่อยากจะเล่นซ้ำนะ หรือว่าไม่ได้อยากจะครอบครองเป็นเจ้าของตัวเกมนั้นๆน่ะ แต่ว่าแค่อยากจะเล่นนะ บางทีเราอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ หรือบางคนนะ สำหรับอย่างเช่นลูกแมวเองนะ เล่นเกมมาเยอะ บางทีเล่น free trial ห้า ชั่วโมงเนี่ย ก็อาจจะพอแล้วนะครับ อิ่มเอมแล้วไม่ต้องเสียเงินเลยใช่ไหม เพราะว่าซื้อ plus ไปแล้วใช่ปะ แล้วหลังจากนั้นถ้ารู้สึกว่าเออชอบจริงๆอ่ะก็อาจจะซื้อต่อนะครับ หรือว่าไม่งั้นเนี่ยก็ เอ่อรอลดราคานะแล้วค่อยซื้อ ซึ่งโดยปกติอ่ะถ้าเกมดีจริงๆนะ ต่อให้ สอง ชั่วโมงไปแล้วเราจะรู้สึกว่าอยากเล่นต่อนะครับ แต่ถ้าบางเกมบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงรสนิยมเราเท่าไหร่นะ บางทีเล่นไปชั่วโมงเดียวแล้วก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ในฝั่งที่เป็นฮาร์ดแวร์นะ จอย DualSense เนี่ยของ พี เอส ห้า เนี่ยนะครับ ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะ ซึ่งเราจะไม่ผิดปกติอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย ประมาณนี้นะ มีการลดราคาแผ่นด้วยนะครับ เกม Play สี่ก่อนนะ Ghost of Tsushima นะครับ Director's Cut เนี่ย จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะ PlayStation ห้า นะครับ Ghost of Tsushima เหมือนกันนะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ PlayStation สี่ God of War ภาคแรกนะครับผม ปกติเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบ เหลือ สามร้อยเก้าสิบ เยอะมาก ลดเยอะมากนะ แต่อย่าลืมนะ ถ้าเกิดพวกเนี้ยคุณเล่นบน PlayStation Plus บางทีมันแถมอยู่แล้วนะครับ เช็คดีๆนะ เอ่อ PlayStation สี่ นะครับ Horizon Forbidden West ภาคใหม่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ เกมเดียวกันนะครับ บนเวอร์ชัน Play ห้า นะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ เหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วก็ Gran Turismo เจ็ด นะครับ PlayStation สี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ PlayStation ห้า นะครับ Gran Turismo เจ็ด เหมือนกันนะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ เหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วก็เกมนี้ลุงแมวน่าสนใจทีเดียวนะ Nier Replicant นะครับ บน PlayStation สี่ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห สุดยอดมากเนาะ ก็อันนี้น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับ ของตัวดีลนะ ชอบอันไหนก็แบ่งปันกันมาได้นะครับผม ใครโดนอันไหนซื้ออันไหนก็บอกลุงแมวมา ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไป สวัสดีครับ